ทำอะไรนะ
ปลาหมึกซอสพริกไทยดำ
ปลาหมึกซอสพริกไทยดำไหนเป็นไง นี่ โหที่ปลาหมึกอะไรอ่ะ
หมึกกล้วยเดี๋ยวยิงใส่เราจะกิน
ปลาหมึกกล้วยเหรอ อุ้ย
หมึกกล้วย
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยหมึกหมึกไทยอ่ะกล้วยแหละ
อ๋อหมึกกล้วยหมึกไทย
อืม
แล้วใส่ตะกี้ใส่อะไรแบบ
ซอสพริกไทยดำ
ซอสพริกไทยดำอันนี้กี่ตัว
สามตัว
ปลาหมึกประมาณสามตัว ซื้อมาจากไหนสมุทรสาครเหรอ
ซื้อมาจากสมุทรสาคร
อ๋อ
ปลาหมึกซอสพริกไทยดำ
แล้วติต้องใส่ผักอะไรไหม
นั่นแหละ ผัก
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ซอสพริกไทยดำเติมน้ำตาลเติม น้ำปลาหน่อยนึง น้ำมันหอยซอสพริกไทยดำ
น้ำปลาน้ำมันหอย แล้วก็ซอส
อ่า
อันนี้เราจะใส่อะไรนะ อันนี้ข้าวโพดอ่อน
พูดอ่อน
ขั้นตอนต่อไปก็คือพอเริ่มเดือดนิดนึง เราก็ใส่ข้าวโพดอ่อน อาหารแบบที่เราทำกินเองได้นะ ทำกินเองได้แบบ คนอยู่คอนโดคนอยู่หอพัก หอพักไม่รู้ใช้ได้ปะ
น้ำตาล
เอาอะไรน้ำตาล
ลองดู
อ่า
อาหารง่าย
ตอนนี้เราใส่น้ำตาลเยอะไหม
ๆก็ <coughs> ชิมตามรสชาติที่ ไม่หวานมากเรา ใส่ไปก็ไม่มากแล้วก็เราชิมว่ารสชาติโอเคหรือเปล่า
อืม โอ้ยเดือดแล้วไฟไฟต้องต้องแรงป่ะ
กลางๆก็ได้ไม่ไม่แรงไม่แรง
ปลาหมึกปลาหมึก
พริกไทยดำ
ปลาหมึกพริกไทยดำนะครับเมนูวันนี้ นี่ขนาดมันหดตัวมันยังอันนี้ใส่อะไร ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อน
ประมาณประมาณเท่าไหร่ เยอะไหม
ก็แล้วแต่ว่าจะกินกี่คน
เอ่
<laughs> กินคนเดียวก็ใส่
อ อันนี้อันนี้ประมาณสามคน
ใช่ ถ้าคนเดียวก็ใส่น้อย
ใส่กี่ผักอ่ะ พอมันเดือดสักพักหนึ่งก็ตามด้วยผักอะไรนี่ก็เรียกผักอะไร
ผักอะไรที่มัน
อ่าเมนูวันนี้ชื่อเมนู ปลาหมึกพริกไทยดำ ดอก บล็อก
ยอด
ยอดยอดบล็อกโคลี่ใช่ไหม
ยอดบรอกโคลี
ยอดบล็อกโคลี่โหเยอะเหมือนกันเนี่ย
นะ ก็อยู่ได้สามคนเนี่ยกิน
อืม
ถ้าอยู่คนเดียวก็ทำน้อยๆ
อืม กลิ่นหอมแล้วตอนนี้
อยู่คนเดียวก็ทำน้อย
ตอนนี้กลิ่นหอม อืม อาหารเย็นของเรานี้เน้น
ค่ะ
เน้นผัก แต่ว่าปลาหมึกก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะสามตัวเยอะอยู่
น่ากินเชียว เดี๋ยวมาดูตอนที่ที่ผัดเสร็จแล้วกันนะ เป็นไงบ้าง แซ่บ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ผัดพริกไทยดำ
ผัดพริกไทยดำ
ยอดบรอกโคลีใส่ข้าวโพดอ่อน
ยอด ยอดบรอกโคลีข้าวโพดอ่อนนะ อ่าลองชิม อันนี้ดอกบรอกโคลี
ยอด
อ่ายอดบรอกโคลี ให้เสียงมันกรอบดีเนาะ
กรอบค่ะอร่อยเพราะผักมันสด
อืม ที่เป็นเคล็ดลับเนาะ
ผักสด
น้ำลายไหลเลย
กินกับ
ก็คือผักสด
กิน กินกับข้าวร้อนๆอร่อย
ลองชิมปลาหมึกดูนะ ปลาหมึกปลาหมึกสดแน่นอนจากบางกะปิ เอ้ย ปลาหมึกจาก แม่กลอง
ก็มหาชัย
ปลาหมึกจากมหาชัย
อร่อยค่ะปลาหมึกกล้วย
อืม ชิ้นใหญ่เลยนะ มันเหนียวไหม
ไม่เหนียวปลาหมึกกล้วยเนื้อเนื้อไม่ไม่เหนียวเหมือนปลาหมึก
อ่า
อินโดอินโดเนีย มีซอสพริกไทยดำน้ำตาล น้ำปลาแล้วก็ น้ำมันหอยซอสซอสน้ำมันหอย ปลาหมึก ยอดบรอกโคลีอ่อน ข้าวโพดอ่อน ซอสพริกไทยดำน้ำมันหอย น้ำตาล น้ำปลา ซอสหอย